ชมหุ่นล่าสุดของสงกรานต์ เตชะณรงค์ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ ก่อนหน้านี้ในอินสตาแกรมของไฮโซสงกรานต์ เตชะณรงค์ได้โพสต์ภาพถือเกียรติบัตรหลังจบหลักสูตรกอส.รุ่นที่ 47 ของโรงเรียนนายร้อยตำรวจอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ล่าสุดในอินสตาแกรมของหนุ่มสงกรานต์เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองพร้อมแคปชั่นว่าภาคพื้นดิน 3 อาทิตย์เต็มๆ แทบไม่เหลือไขมัน บอกเลยว่าภาพล่าสุดนั้นหุ่นล่ำขึ้นมาก นี้ก็มีเพื่อนๆพี่ๆเข้ามาชื่นชมว่าพี่สงกรานต์ลีนขั้นสุด หุ่นกำลังสวยสุดๆเลยพี่ สุดยอดเลยครับ เหมือนอาโนคนเหล็กเลยครับ ป๊าดกล้ามท้องอีพ่อ แวบแรกมองไปนึกว่าดาราฝรั่งปะละ แต่พี่ว่าผอมไปนะครับ ได้ว่าฝึกหนักจริงๆเลยล่ะค่ะงานนี้ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ